สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดีพบกับ
รวมสร้างสัมพันธ์ไทย
LT Vision ทางรถไฟจีนพม่า คืบหน้าเจาะอุโมงค์ใกล้ความจริงแล้ว มีรายงานข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับ เกี่ยวกับเรื่องของทางรถไฟในอาเซียนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางรถไฟที่ถัดจากรถไฟลาวจีน ที่กำลังจะเปิดใช้งานในสิ้นปีนี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟจีนพม่าแล้วครับกำลังจะมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ล่าสุดครับ อุโมงค์ต้าโพลิง ยาว สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งต้องใช้เวลาเจาะนานถึง สิบสี่ ปีครับ เพราะอยู่บนแนวแผ่นดินไหว สามารถสร้างได้สำเร็จแล้วครับ สำนักข่าวซินหัวครับมีรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางรถไฟแห่งประเทศจีน สาขาคุนหมิง ได้ประกาศว่าโครงการอุโมงค์ต้าโพลิง ในทางรถไฟสายต้าหลี่ รุ่ยหลี่ ในมณฑลยูนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจีนพม่า ในการก่อสร้างได้สำเร็จแล้วครับ หลังจากต้องใช้เวลาเจาะนานถึง สิบสี่ ปี อุโมงค์ต้าโพลิง ความยาวถึง สิบสี่จุดหกหก กิโลเมตร ตั้งอยู่ในตำบลหยงถิง เขตปกครองตนเองชาติพันธุ์ไปต้าหลี่ และเนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว อุโมงค์แห่งนี้จึงต้องเผชิญกับการเกิดแผ่นดินไหวขนาด สาม ริกเตอร์ขึ้นไปมากกว่า เก้าสิบ ครั้งตลอด สิบสี่ ปีของการก่อสร้าง อย่างไรก็ตามครับ บริษัทเรลเวย์หมายเลข สิบ ซึ่งรับผิดชอบการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ สามารถจัดการกับอุปสรรคเหล่านี้ได้ครับ โดยการคาดการณ์ทางธรณีวิทยาล่วงหน้าเพื่อเฝ้าระวังและคอยจัดการเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการก่อสร้าง ทางรถไฟสายนี้ครับ มีความยาวทั้งหมดเนี่ย สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วปานกลาง ถูกออกแบบให้ใช้งานในความเร็วที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นส่วนสำคัญในโครงข่ายเส้นทางในฝั่งตะวันตกของจีน หรือเส้นทางรถไฟเชื่อมระหว่างจีนเมียนมา สำนักข่าวซินหัวครับ ได้เคยรายงานไว้ว่าที่ประชุมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างเมียนมาและก็จีน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่คุนหมิง เมืองเอกของมณฑลยูนาน ได้มีการหยิบยกเอาเรื่องของการก่อสร้างรถไฟจีนพม่าขึ้นมาพูดคุยกันอย่างจริงจัง โดยมีการพิจารณาเส้นทางต้าหลี่ รุ่ยหลี่ ที่อยู่ในเมืองจีน การพิจารณาแนวเส้นทางส่วนที่อยู่ในเมียนมารวมถึงการเร่งรัดการก่อสร้างทั้งโครงการให้เดินหน้าอย่างรวดเร็วครับครับก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับทางรถไฟของประเทศจีนที่พยายามจะเชื่อมต่อให้ทั่วถึงในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับ ตอนนี้ที่ลาวก็ใกล้จะเปิดเต็มที่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยที่เมียนมาก็กำลังจะมีเส้นทางรถไฟเข้าไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ เส้นทางนี้เนี่ยผมก็คาดว่าต้องใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้การเมืองในพม่าก็ยังไม่มีเสถียรภาพนะครับ ตอนนี้มีปัญหากันอีกครับ อยากจะให้พี่น้องชาวลาวนะครับ หรือชาวไทยติดตามข่าวกันนะครับ เพราะว่าการพัฒนาประเทศนะครับ ในระดับภูมิภาคตอนนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบถึงเราแน่นะครับ ไม่มากก็น้อยในเรื่องของการทำอาชีพ การทำมาหากินนะครับ การดำรงชีวิตอยู่ และการจะเข้ามาของชาวต่างชาติที่อีกเยอะหลากหลายมากครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี